ทุกคนครับเปิดศักราชใหม่ปีนี้เราก็พาทุกคนมาดูคอนโดพร้อมอยู่กันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันในโซนรัตนาธิเบศร์อยู่กันที่โครงการ Aspire รัตนาธิเบศร์ 2
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็มีบรรยากาศที่ดี
คุณครับ
ค่ะ
นี่เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่ใช่
คุณมาจากไหน
<laughs> คือมีความอัดอั้นตันใจมากๆค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะคะช่วงปีใหม่นี้
ครับ อ๋ อ
เห็นว่าจะต้องมาที่คอนโดแห่งนี้
ครับ
บรรยากาศเขาสไตล์รีสอร์ทมากๆก็เลยเตรียมพร้อม
คุณก็เลยมาอย่างนี้เลย
เพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันในรายการอยู่กันวันเดย์ใช่
อ๋อ ครับ อยู่กัน one day
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอยู่ด้วยกัน 1 วันเต็มๆ กับโครงการ
ครับ
Aspire รัตนาธิเบศร์ 2
เป็นโครงการพร้อมเข้าอยู่นะครับ จุดเด่นวันนี้ที่เราพาทุกคนมาชมนั่นก็คือเป็นโครงการที่มีการตกแต่งห้องตัวอย่างนะฮะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นให้กับคนที่ซื้อห้องตอนนี้ด้วย
เป็นยังไงคะความพิเศษ
เป็นเซตเฟอร์นิเจอร์นะครับที่รับการออกแบบร่วมกันระหว่าง AP และ IKEA Thailand
โอ้โห
นะฮะคุณจะได้ห้องนะครับที่มีฟังก์ชันการใช้งานเฟอร์นิเจอร์และดีไซน์สวยงาม
ค่ะ
ตามมาตรฐาน IKEA คุณสามารถเลือกเป็นเจ้าของได้ในราคาคุ้มมาก
วันนี้นะคะเราจะลองเข้าไปดูกันข้างในว่าบรรยากาศที่นี่จะ
เป็นยังไง
สไตล์รีสอร์ท <laughs> สมดังที่จัดเต็มมาวันนี้ไหมนะคะ
ครับ มาก็ไม่ให้เสียเปล่าเราจะพาทุกคนนะครับเข้ามาดูนะโครงการนี้ด้วยนะครับอยู่กันที่นี่ครับกับพวกเรา
ค่ะ
1 วันนะฮะกับพวกเรา Living
Sneak Peek นี่เหรอคะพื้นที่ส่วนกลางคอนโดที่บอก
ใช่เนี่ยเป็นไงครับ อยู่บรรยากาศดีๆ อากาศก็ดีนะวันนี้
ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาเที่ยวไงมารีสอร์ทซึ่งพอเข้ามาปุ๊บแล้วคุณบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดนี่ก็คือแบบไม่อยากจะเชื่อเพราะบรรยากาศเขาทำเหมือนรีสอร์ทจริงๆ
ครับ คุณมองลงมานะจากอาคารรอบๆเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีฟิตเนสอยู่ด้านในให้ใช้นะฮะ มีความร่มรื่นนะครับของต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยสร้างแนวพวกนี้เอาไว้
แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นฟิตเนสใช่ไหมอย่างที่คุณบอกไปเมื่อกี้ทำให้ถ้าเกิดว่าจะมาใช้พื้นที่ในส่วนที่ active เราก็มารวมกันได้ตรงนี้เลย ดูสระว่ายน้ำสวยๆกันมาแล้วตอนนี้ก็เป็นส่วนของฟิตเนส
ครับ ครับ
ใช่ซึ่งฟิตเนสอันนี้นะคะก็จะอยู่ด้านล่างอยู่ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำเลยแล้วเขามีเป็นแบบ กระจกแบบนี้ยาวๆให้คนที่ออกกำลังกายได้ take view สระได้ด้วย
ใช่ แล้วก็อุปกรณ์เขาก็มีเยอะนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาจะป้องกัน นะฮะเรื่องความปลอดภัยอันนี้งดใช้ไปก่อนนะฮะเราก็มาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่าที่นี่เนี่ยมีฟิตเนสที่มันมีอุปกรณ์เพียบพร้อมยังไงบ้างนะครับใครอยากจะออกกำลังกายอย่างอื่นนอกจากตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รอบๆเนี่ยเขาก็จะมีเลนเป็น bike lane นะครับแล้วก็มีให้
ค่ะ
วิ่ง
Jogging track
jogging track ได้ด้วย
วิ่งได้รอบโครงการเลย
ครับ
โครงการนี้นะคะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 9 ไร่ แต่ว่าพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็ปาไปแล้ว 4 ไร่เลยทีเดียว อาคารที่นี่นะคะเขามีทั้งหมด 2 อาคารด้วยกัน
ครับ
2 อาคารพักอาศัยสูง 25 ชั้น แต่ว่าอาคารที่เป็นสำหรับพื้นที่จอดรถเนี่ย 8 ชั้นแยกออกต่างหากนะคะ
ครับ
ก็เป็นการแบบว่าเพิ่มเรื่องความ
อ๋อ
เป็นส่วนตัวไม่รบกวนกัน แล้วก็อาคารพักอาศัย
ใช่
2 อาคารเนี่ยจะมีล็อบบี้ตรงกลางเป็นตัวเชื่อมอยู่ตรงกลาง
ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในด้วยนะฮะว่าเป็นยังไงก็ตรงนั้นก็มีที่นั่งมากมายให้คนมาใช้งานได้นะฮะทำให้คุณเนี่ยก็ไม่ต้องอยู่แต่ในห้องนะครับ
ใช่ค่ะ โครงการนี้นะคะมียูนิตพักอาศัยทั้งหมดเนี่ย 1,428 ยูนิต
ครับ
นะ แต่ว่า
รวม2อาคารนะ
ใช่ แต่พอเขาแบ่งเป็น
ครับ
2 อาคารก็ไม่ได้แออัดจนเกินไปนะแล้วดูดิ โอ้โห โอ้โห ลม
อารมณ์ดีมาก
face shield ตีหน้า
มีร้านค้าเป็นร้านสะดวกซื้อนะให้ซื้อของภายในโครงการได้ด้วย
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยอาจจะขอเวลานั่งรับลมกันอยู่อีกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าด้านนอกเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็น semi lobby เป็นพื้นที่รองรับลูกบ้านนี่แหละ แต่ว่าคุณมานั่งรับลมธรรมชาติได้วันช่วงเวลาที่เมืองไทยอากาศดีแบบนี้ก็ต้องออกมานั่งข้างนอก
มันเหมาะ แล้วเหมาะกับช่วงนี้ด้วยนะครับที่เราต้องแบบใช้ชีวิตแบบ
ใช่
new normal เนาะ
ใช่ค่ะ
การที่อยู่ในพื้นที่ปิดอย่างเดียวเราอาจจะรู้สึกแบบอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเราก็นั่งในพื้นที่ที่มันเป็นที่เปิดโล่งได้ด้วย
<chuckles> พื้นที่โล่งก็สบายดีเหมือนกันไม่แพ้กันดูจากผมแล้วดูดอกไม้ได้
ใช่ใช่ ครับ โอ้โหเฟสชิลนี่งอเลยนะฮะลมดีมากนะครับที่นี่
ใช่ แล้วก็พื้นที่ในล็อบบี้นะคะเขาก็จะมีโซนเก้าอี้ให้นั่งมากมายเพื่
ครับ ครับ
อที่จะให้ได้มานั่งแบบว่าให้ลูกบ้านออกมาเปลี่ยนบรรยากาศนะ ไม่ได้อยู่ในห้องก็ออกมานั่งทำงานข้างนอกได้คล้ายๆเป็นพื้นที่เหมือนแบบ
อืม
co-working เล็กๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งพักรับลมกันอีกแป๊บหนึ่ง
ครับ
และเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยได้เวลาแล้ว เราจะออกไปทานข้าวกันด้านนอก
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกบ้านที่นี่เขาช้อปปิ้งกันที่ไหน เขากินข้าวกับอะไร
เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปดูห้องตัวอย่างครับตอนนี้ช่วงเวลาเที่ยงแล้วเนี่ย เรื่องของคุณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลย ระดับความหิวคุณอยู่ระดับไหนฮะ
ตอนนี้ระดับความหิวค่อนข้าง max นิดนึง
มองแม็ก
ขอ อะไรให้ตกถึงท้องภายในเวลารวดเร็ว
โอเคฮะโครงการนี้ข้อดีนะครับคุณยืนข้างหน้าเนี่ยคุณก็มีทางเลือกให้หันซ้ายหรือหันขวาก็ได้
ค่ะ ยังไงคะ
เพราะว่าใกล้สถานีนะครับ MRT สายสีม่วง2สถานี
ค่ะ
ตรงไปเนี่ยครับจากออกมาจากโครงการซ้ายมือไปเนี่ยสถานีบางกระสอ
ค่ะ
นะห่างกันประมาณ250เมตร
อืม
นะครับหรือจะไปสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี
อืม
ก็เพียง300เมตรนะครับ
ใช่แล้วโครงการนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เลย
ครับ
ด้านหน้านะคะ เป็นถนนรัตนาธิเบศร์ซึ่งถนนรัตนาธิเบศร์เนี่ยสามารถลัดเลาะเชื่อมต่อไปยังถนนได้อีกหลายสาย
ครับ อ่า
จะไป แจ้งวัฒนะ
ครับ
ก็ได้ติวานนท์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนสมัยที่ฉันเรียนอยู่มอเกษตร ฉันผ่านเส้นนี้ประจำเลยพอมี
ครับ อ๋อ
MRT เข้ามานี่โอ้โห ช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะ ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้ๆมีอะไรบ้างคะ
โอ้โห ถ้าแถวนี้เดี๋ยวไปตรงไปข้างหน้านะครับประมาณ500 เมตรเป็นบิ๊กซี
บิ๊กซีรัตนาธิเบศร์ 2
แล้วก็มีเซ็นทรัลนะครับรัตนาธิเบศร์ให้ใช้
เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ทางด้านข้างหน้า
มีเอสพลานาดถ้าเกิดอยากจะหาของกินนี่คุณไปนี่ไม่ไกลนะครับวิ่งไปทางถนนเลี่ยงเมืองนนท์นะฮะ
ค่ะ
ตรงไปทางที่จะไปสนามบินน้ำนะครับมันจะมีทางเลี่ยงเมืองนนท์แล้ววิ่งไปเจอกับตลาดนกฮูก
โอ
แล้วก็แถวๆนั้นสองข้าง้ทางก็จะเป็นร้านอาหารเต็มไปหมดเลยสองข้างทาง
และที่สำคัญค่ะอยู่ใกล้ทางด่วนศรีรัตน์ด้วย ค่ะก็ถ้าจะเดินทางด้วยรถส่วนตัว
ครับ
หรือจะเป็น
รถไฟฟ้านะฮะก็มีทางให้เลือกใช้งานได้ นี่เรามาอยู่ในล็อบบี้นะครับ
ค่ะ
โหเขาแต่งมาแบบ festival มากชอบมาก
น่ารักมากนี่ welcome นะคะเป็นเราเพิ่งผ่านเทศกาลคริสต์มาสกันไปปีใหม่กันไป
ถูกต้อง ในเทศกาลมันต้องบรรยากาศแบบนี้แหละคุณดูดิหิมะติดกระจกเลยอากาศมันเย็นมาก
โอ้โห มีเอลซ่าผ่านมาแถวนี้หรือเปล่า
อากาศมันเย็นจริงครับวินี่นั่งไม่ได้ครับ
อ่า
คุณต้องเถิบไปนี่ตอนนี้เขาบอกว่างดนั่งชิดป้องกันโควิด
โอเค
-19 ได้
ค่ะ
นะเขาดูแลกันแบบ New Normal นะครับมีที่ต่างๆตรงส่วนกลางเขาก็จัดการไว้เรียบร้อยนะครับ
พูดถึง New Normal เมื่อกี้คุณเห็นอะไรนะคะ
ครับ เห็นแมวฮะ
ไม่ใช่
อะไรฮะ
จะบอกว่าตอนนี้เขาก็มีการปรับใหม่นะคะเพื่อลดการสัมผัสมากขึ้นเขาก็มีการใช้
ครับ
Face Scan หรือ Finger Scan ในการผ่านเข้าออกรวมไปถึงการขึ้นลิฟต์ด้วย
อ๋อ เนี่ยของคือตัวอย่างครับของโครงการคอนโดที่เขาปรับนะครับให้ลูกบ้านใช้ชีวิตได้อย่างอุ่นใจมากยิ่งขึ้นเมื่อมีการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่
ค่ะ ใช่ก็ปรับ ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะก็เตรียมพร้อมรับมือได้ตลอดทำให้ลูกบ้านเนี่ยอุ่นใจได้เลยว่าอยู่ที่นี่นะคะเราสามารถปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับนอกจากจะเป็นที่ให้มานั่งนะพูดพบปะพูดคุยกันก็มีพื้นที่นั่งทำงานบางส่วนนะครับที่สามารถลงมาใช้คอมพิวเตอร์นะครับเสียบนั่งทำงานนั่งคุยงานอะไรกันได้
ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนรวมกันแล้วก็ด้านนอกที่เราเดินผ่านมา
ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่คุณบามบอกว่ามี outdoor นะครับนั่นก็นั่งรับลมด้านนอกนะครับ หมดจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปชมห้องตัวอย่าง ซึ่งรอบนี้ที่มาโครงการนี้นะครับเพราะว่ามันมีความพิเศษนะฮะเพราะว่าเป็นโครงการ
ค่ะ
ที่ได้รับความร่วมมือในการตกแต่งห้องตัวอย่างกับ IKEA เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์นะฮะที่ผมชอบมาก
โปรดปรานมากๆเราสองคนบ้านอยู่ฝั่งธนนะคะไป
ใช่
IKEA กันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว
ห้องแต่ละห้องเนี่ยได้รับการร่วมมือกันนะครับกับทาง AP แล้วก็ Interior Designer ของ IKEA ตกแต่งและเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์นะครับให้เข้าเซตกันนะฮะแล้วก็ matching กับห้องแต่ละ layout ที่นี่ด้วย
ค่ะ
จะเป็นไงตามเข้าไปดูข้างบนกันเลยครับ เราเข้ามาอยู่กันในห้องตัวอย่างกันแล้วครับ
ใช่ ห้องตัวอย่างห้องนี้นะคะ มีขนาด 30 ตารางเมตรซึ่งห้องนี้เป็นห้องแบบ
ครับ
one bed ค่ะ
ครับและใครนะครับที่เคยมาดูโครงการ Aspire รัตนาธิเบศร์ 2 รอบนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเขามีการตกแต่งห้องตัวอย่างใหม่ครับคุณบั๋ม
ชาดา อย่างที่เห็นเลยค่ะ เข้ามาด้านในเราจะเห็นเฟอร์นิเจอร์หน้าตาคุ้น
นี่ ที่เราคุ้นเคยมากจากการที่เราไปเดินโชว์รูมของ
ๆ ใช
IKEA บ่อยๆนะฮะและอยากจะบอกว่าความพิเศษเนี้ยมันไม่ได้แค่ว่าเขาเลือกเฟอร์นิเจอร์มาวาง
่ ค่ะ
แต่เป็นความร่วมมือนะครับของ AP แล้วก็ IKEA เขาเอาดีไซเนอร์นะครับมาช่วยกันดูเลยออกแบบจากการเลือกนะครับชิ้นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เหมาะกับห้องได้ฟังก์ชันในการใช้งานจริงๆ
ใช่ อืม
สีสันไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะฮะนี่ก็คือผลงานความร่วมมือกันแล้วก็ออกมาเป็นห้องตัวอย่างที่เราจะพาเดินชมกันในวันนี้ครับเขาจะมี
โอ้
list รายการเฟอร์นิเจอร์ที่ได้รับการออกแบบและวางมาแล้วให้เราได้เลือกทำตามห้องได้เลยอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เราเข้ามาในห้องพื้นที่ส่วนแรกคุณบ่ำนี่เป็นพื้นที่ของ living room
ใช่ค่ะ
นะฮะ และ living room เนี่ยฟังก์ชันทั่วไปที่ทุกคนเราอยู่แล้วโอเคก็ต้องมีโซฟานะครับที่นั่งได้สบายๆนะฮะสำหรับดูทีวีถูกไหมครับนี่เรามีโซฟา ของ IKEA ผ้าแบบนี้เนี่ย คุณบ่ำนี่ชอบมากนะฮะเพราะว่านั่งได้สบายนะครับฟังก์ชันพวกนี้เราเคยเห็นอยู่แล้วมันใช้งานได้ยังไง
ค่ะ อืม
นะฮะก็จะประหยัดพื้นที่
เขาก็เลือก matching อย่างเช่นเนี่ยเขาเอาโต๊ะสีเทานะคะให้
ครับผม
match กับโซ่ฟาสีเทาแล้วรวมไปถึงนี่เขาก็เลือกพรมสีน้ำตาลด้วยอันนี้ก็มาจาก
ใช
IKEA หมดเลยรวมไปถึงค่ะอันนี้เป็นชั้นวางทีวี
ครับ
ซึ่งชั้นวางทีวีอันนี้ก็คือสามารถวางตรงนี้ได้เลยวางทีวีได้พอดีแน่นอนหรือใครไม่เอาชั้นใครไม่อยากวางบนชั้นติดผนังแล้วอันเนี้ยเอาไว้วางหนังสือสวยๆก็ได้ชั้นนี้นะคะมีลิ้นชักด้านในด้วย
นี่ในห้องนี้ก็มีอีกนะฮะใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์
ใช่ ต่อมาค่ะ ห้อง one bedroom ที่นี่เนี่ยเขาแบ่งสัดแบ่งส่วนได้ดีมากๆ เพราะว่าเขาทำให้ห้องครัวเป็นแบบครัวปิด อ่า ก็จะสามารถช่วยกันเรื่องกลิ่นนะคะ เรื่องเสียงที่เข้าไปรบกวนได้
ครับ ตรงนี้จัดทำนะครับโต๊ะกินข้าวได้2ที่นั่งซึ่งโต๊ะนี้
อุ้ย
โอ้ยคุณครับ
ขออภัยค่ะสูงเกิน
ไม่ต้องมงซึ่งอันนี้คุณบ่ำก็ใช้ที่ห้องคุณบ่ำเองเหมือนกัน
ใช่ จะบอกว่าฟังก์ชันโต๊ะนี้ชอบมากๆ เพราะว่าเมื่อคุณไม่ต้องการทานข้าวแล้วคุณอยากได้พื้นที่ว่างๆเหลือๆทำยังไง
ครับ นี่ถ้าเราไม่ใช้งานใช่ไหมฮะเราก็เลื่อนนะครับ นี่เก็บได้
โอ้โหนี่เซียน IKEA ตัวจริงเลยเนี่ย
ถูกต้อง
เป็นฟังก์ชันที่ทำให้
ครับ
ห้องเราเนี่ยจะกว้างขึ้นไปอีก
ถูกต้องมันทำให้พื้นที่เวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยมันไม่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่าเราสามารถเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีฟังก์ชันพับ
ใช่ ค่ะ
เปิดได้แบบนี้นะฮะ
ใช่ตรงนี้นะคะก็จะมีผ้าม่านเตรียมไว้ให้ด้วยแล้วก็ออกไปด้านนอกก็เป็นพื้นที่ระเบียงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยออกไปนี่เราจะเห็นเป็นวิวพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะ
ครับ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางอยู่ตรงกลางนะครับของอาคารที่โอบล้อมเอาไว้นะฮะ
ใช่ค่ะเคาน์เตอร์ built-in อันนี้นะคะโครงการให้มาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปซื้อตู้ครัวที่
ครับ
IKEA นะคะมีมาให้แล้ว
มีให้แล้วนะฮะ
ค่ะ ต่อมาพามาต่อกันเลยนะคะที่ห้องนอนค่ะ คุณต้นเชิญค่ะ
ครับ นี่แล้วก็สังเกตนะครับสีสันนะฮะ ของเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกใช้ในห้องนี้ก็ยังดูแบบมินิมอลนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นช่องเข้าไปเนี่ยโครงการกั้นทำมาเป็นตู้เสื้อผ้าให้แล้วนะครับเราสามารถใช้งานได้เป็นแบบเปิดได้2หน้าบานนะครับ
ค่ะ
นอกจากเตียงนะเราก็เติมพื้นที่โต๊ะ
นี่สวย
หัวเตียงน่ารักน่ารักใช่ไหมครับแม้แต่นาฬิกานี้อันนี้ผมใช้ที่ห้องผมเองนะฮะของ IKEA เหมือนกันนะครับเป็น multifunction
มุมนี้ทำเป็นมุมทำงานได้เลย
แล้วมันก็เข้าไปพอดี
เนื้อที่พอดีแล้วก็โต๊ะกับเก้าอี้ก็เข้ากัน
ด้วย ใช่เพราะด้วยความลึกของตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโต๊ะทำงานตัวนี้มันก็ยังมีพื้นที่เหลือให้แบบนั่งออกมาแล้วมันไม่เกะกะทางเดินเข้าห้องน้ำมากนะครับ
ใช่ห้องน้ำด้านในก็มีฉากกั้นบานเลื่อนให้แบบนี้อ๋อจริงห้องน้ำกว้าง
ห้องน้ำใหญ่ครับห้องน้ำใหญ่
แอบกว้างนะ
เนี่ยยิงกันได้ 4-5 คนเลยนะฮะ
โอ้ย 4-5 คนเข้ามาทำอะไรคะ
อยู่ในนี้แต่ว่า
เล่นสงกรานต์
ใช่แต่เรา social distance เพราะนั้นเรา
คนเดียวดีกว่า
ถูกต้องครับผมครับซึ่งปกติไม่
ค่ะ
distance ก็ยิงคนเดียวอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องยืนหลายคนนะครับ
<laughs> ใช่นี่ฉากกั้นเรากั้นมาให้แล้วนะเป็นแบบนี้คุณมัวคุณไม่เห็นดิฉันแน่นอน
ก็ ใช่ใช่ก็จะทำให้แบบพลางๆหน่อยนะครับผมนี่ก็คือห้องแรกที่เราพาชมนะครับจะสังเกตเห็นว่า
ค่ะ
layout ของห้องนี้ห้องนอนจะมีความเป็นส่วนตัวมากเพราะเขาใช้เป็นผนังทึบนะครับแล้วก็เป็นประตูปิดทึบ
ค่ะ
นะก็จะทำให้แบ่งทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็สามารถใช้
ค่ะ
ในห้องนอนได้อย่างสบายๆแม้ว่าแขกเราจะมานะครับเราจะพาดูห้องที่2ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ
ค่ะ
เข้ามาอีกห้องนึงครับนี่ก็เป็นห้อง one bed อีกหนึ่ง layout นะฮะเราจะเห็นความแตกต่างของการจัดวาง layout ห้องนี้นะครับนั่นคือเป็นห้องนอนแบบที่ใช้บานเลื่อนกระจกเพิ่มพื้นที่ในฟังก์ชันอื่นให้มากขึ้นโดยการดึงเอาห้องน้ำอยู่ข้างในออกมาไว้ด้านนอกได้พื้นที่ครัวกว้างขึ้นนะครับคุณบ่ามพามาดูตั้งแต่ส่วนแรกก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ในส่วน living room ค่ะห้องนี้นะเข้ามาด้านในอย่างที่ทุกคนน่าจะเคยชินกันว่าคอนโดเนาะเราเข้ามาเราจะวางข้าวของตรงไหนถือของพรุงพรังมานะคะตรงนี้นะคะเขาจัดเป็นส่วนชั้นวางรองเท้าซึ่งชั้นวางรองเท้านี้ก็อเนกประสงค์แหละเพราะเราก็วางของด้านบนได้
ใช่นี่แล้วก็บางทีเรามีพื้นที่ที่มันเป็นข้อ พื้นที่ที่บางที layout มัน fix มาแล้วนะครับเช่นเรามีช่องลึกลงไปตรงนี้ทำอะไรล่ะ
ใส่อะไรดีล่ะ
นะก็มีเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เป็นชั้นนะครับหรือว่าทำเป็นฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มเติมไปบนผนัง
ค่ะ
นะฮะอย่างนี้เราก็แขวนของได้นะครับทำอะไรได้โซฟาเหมือนเดิมนะครับเซตสีสันที่ใช้ห้องนี้สังเกตว่าสีเนี่ยมันก็จะน่ารักน่ารัก
ใช่ น่ารักให้คุณสาว
นะฮะละมุนละมุนนิดนึง ผู้ชายก็ชอบสีนี้ได้
ๆใช่เหรอชมพูเนอะ
ใช่มันดูแบบน่ารักน่ารักได้ดู
โอเคซึ่งโซฟาเนี่ยก็จะได้โทนสีนี้นะคะมีพรมมาให้เรียบร้อยแล้วก็
ครับ
มีโต๊ะกลางมาด้วยท่านไหนนะเข้ามาแล้วรู้สึกชอบถูกใจเฟอร์นิเจอร์ประมาณนี้โทนสีอาจจะปรับเปลี่ยนได้
ใช่ถูกต้องครับคือ
เราไปเลือกของที่ IKEA ใหม่ได้
มันคือความยืดหยุ่นครับจากงบประมาณที่เขาให้มานะครับที่มันได้ของทุกๆชิ้นในห้องนี้
ค่ะ
60,000 บาทเราก็สามารถที่จะเอาไปเลือกฟังก์ชันอื่นๆเช่นเราอยากได้ตู้ไซส์ใหญ่
ค่ะ
นะอยากได้เตียงอีกสเปคนึง
อืม
ก็ไปเลือกตามใจเราได้เลยนะครับนี่คือความยืดหยุ่น
ใช่อาจจะลดเนาะไม่เอาตู้รองเท้าสักตู้เดียวพอแล้วขอขยาย
ใช่
ขนาดโซฟาให้ใหญ่ขึ้นก็ทำได้นะเพราะยืดหยุ่นมาก
ใช่ เข้ามาด้านในครับนี่เป็นฟังก์ชันของห้องนอน สิ่งที่ทำขึ้นมาเห็นไหมครับก็เปลี่ยนดีไซน์มาให้เราอีกแล้ว นี่เรามีโต๊ะทำงานได้คุณอยู่ในห้องนอนทั้งที่เรานั่งตรงนี้เรานึกไม่ออกแล้วมันจะมีได้ไหมแต่ด้วยความ
ๆค่ะ
compact ของเฟอร์นิเจอร์เขาเห็นไหม เนี่ยมันสามารถใส่ตรงนี้ได้เลย
อืม
ได้เป็นเก้าอี้นั่งแบบสบายๆได้ด้วยนะฮะ
กลายเป็นโต๊ะทำงานที่มาพร้อมกับลิ้นชักใส่ข้าวใส่ของได้นะคะทำเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ต้องนี่ไหม ไม่ใช่ครับน้ำตู้เสื้อผ้าคุณ <laughs> ครับผม
อ้าวเหรอคะ
นะฮะ
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะที่โครงการบิวไว้ให้แล้วเรียบร้อยซึ่งมันเนียนมากเข้าไปกับตรงนี้เลย
มีมาให้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เป็นช่องนะครับ
ใช่
แล้วก็ไปแล้วนี่ที่เขาแทรกมาให้อีก
อืม
นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่เสริมขึ้นมาให้ตู้เสื้อผ้า ได้มีช่องใส่ของที่ หลากหลายมากขึ้นนะครับพื้นที่ครัวกว้างขวาง
ค่ะ
เพราะงั้นเราก็สามารถที่จะใส่เห็นไหมครับโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ได้เลยถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่อยากนั่งแบบ2ที่นั่งโต๊ะเล็กๆอยากได้โต๊ะใหญ่นี่เขาก็มีใส่โต๊ะใหญ่มาให้ดูได้เหมือนกันนะครับครัวให้มาแล้วแต่เวลาใช้งานจริงเราก็ต้องมีที่วางจานวางอะไรเห็นไหมเราก็ต้องมีแร็กวางจานแบบนี้นะครับก็เลือกมาให้นะครับแมทชิ่งเข้ากันนี่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ผ้าม่านขนาดพอดีกับตัวบานเลื่อนของเราเลยนะ
ต้อง ห้องน้ำนะครับสำหรับ layout นี้ก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับห้องครัวนั่นเองนะครับ
ซึ่งของฟังก์ชันด้านในก็คือเหมือนเดิม
แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือห้องตัวอย่างนะครับที่ได้รับการออกแบบมาใหม่นะเป็นความร่วมมือของ AP แล้วก็
อีเกีย
IKEA นะครับมีการดีไซน์ให้เข้ากับ Layout ต่างๆและฟังก์ชันการใช้งานให้เราเพิ่มฟังก์ชันต่างๆได้หลากหลาย
เข้ากับยุคที่เราจะต้อง work from home ตอนนี้เลย
ถูกต้องนะครับแล้วก็โต๊ะกินข้าวการจัดวางต่างๆนะครับเฟอร์นิเจอร์อยากจะได้สไตล์แบบไหนสามารถปรับได้เพราะว่าเรามีเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีความหลากหลายในฟังก์ชันนะครับทำให้เราสามารถใช้งานมันได้ตามที่เราต้องการเลยนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างของห้องนะครับที่เหลืออยู่อีกไม่เยอะของโครงการ Aspire รัตนาธิเบศร์ 2 นะครับซึ่งใครที่ซื้อช่วงนี้ก็จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษก็คือเป็นแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์นะครับ มูลค่า 60,000 บาทจาก IKEA ให้คุณได้ไปเลือกใช้ตกแต่งห้องของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่คิดว่าโครงการ Aspire รัตนาธิเบศร์ 2 เนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะอยากให้แวะเวียนกันเข้ามาที่โครงการนะคะ
ห้องที่นี่นะครับที่เหลืออยู่นะฮะราคาเริ่มต้น 1,950,000 บาทนะครับพร้อมกับแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์จาก IKEA นะฮะใครที่สนใจก็เข้ามาชมแล้วก็มาเลือกดูห้องที่เหมาะกับคุณได้ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะอยู่ด้วยกันมา1วันเต็มๆแล้วนะคะพวกเรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะครั้งหน้านะคะเราจะพาไปอยู่กันวันเดย์ที่โครงการไหนอีกนะคะต้องอย่าลืมติดตามกับพวกเราที่นี่นะคะ
กับพวกเรานะครับ Living
Sneak Peek